สงกรานต์นี้จะมีคนมาสาดใจคุณหรือเปล่า ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มาดูกันค่ะว่าสงกรานต์นี้นะหลังจากที่คุณสาดน้ำไปจะมีคนมาสาดใจคุณหรือเปล่าอ่ะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนได้เลยนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะสงกรานต์นี้ถ้าคุณสาดน้ำไปจะมีคนสาดใจมาให้คุณหรือเปล่าขอดูพลังงานโอ้โห ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยสงกรานต์นี้มีโอกาสเลยว่าคุณจะโดนสาดใจ มีโอกาสว่าการเดินทางของคุณนะการไปท่องเที่ยวก็ดีนะหรือว่าการคุณอาจจะไปเที่ยวกับใครบางคนหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจในช่วงสงกรานต์นี้ มีโอกาสที่จะมาพบเจอโดยบังเอิญก็ได้นะคะโดยบังเอิญกับใครบางคนหรือบางคนไปเที่ยวด้วยกันจากที่คุยกันเฉยๆ spark เลยนะสงกรานต์นี้มีโอกาสที่คุณจะมีแฟนมีคู่นะมี partner มีความรู้สึกดีๆมีพลังงานดีๆในเรื่องของความรักต้องบอกเลยสงกรานต์นี้ดวงความรักปังมากแม่ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะต้องบอกเลยสงกรานต์นี้นะพลังงานความรักอบอุ่นหัวใจเหลือเกินมีโอกาสสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะใครโสดอยู่ต้องบอกเลยสาดน้ำไปสาดใจกลับมานะจ๊ะมีโอกาสจะเจอคนถูกอกถูกใจแบบปุบปับฉับพลันปุบปับรับโชคมีโอกาสเจอรักแบบรักแรกพบนะเจอกันแค่แวบแรกก็รู้สึกดีนะแรกพบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอนะคุณคิดวุ่นวายมีใครสับสนนะอาจจะเป็นในลักษณะนี้ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยความชัดเจนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์หรือเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ในวันสงกรานต์อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าต้องรีบชัดเจนต้อง take action กับคุณแล้ว ส่วนคนที่แอบชอบใครอยู่นะแล้วมีโอกาสนะเหมือนกับว่าจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันอาจจะไปกับกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้นะคะไปด้วยกันแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะ spark นะ จากที่เขาดูนิ่งดูเฉยต้องบอกเลยการไปเที่ยวสงกรานต์ครั้งนี้อาจจะทำให้เสน่ห์คุณมาออร่าของคุณเกิดนะมันทำให้เขารู้สึกว่าอดใจไม่ไหวแล้วที่จะต้องรีบชัดเจนกับคุณหรือมีความรู้สึกพิเศษให้กับคุณจากเหตุการณ์ในวันสงกรานต์ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยแฟนรักแฟนหลงมากช่วงสงกรานต์นี้นะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าเขาอาจจะขอแต่งงานก็ได้นะ